สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เราจะมาดูไม้ป่าไม้ยืนต้น ที่บ้านสวนโคกหนองนากันค่ะ บ้านสวนโคกหนองนาก็ได้ปลูกไม้ป่าไม้เศรษฐกิจไว้นะคะ มาดูไม้ป่าไม้เศรษฐกิจที่บ้านสวนโคกหนองนากันนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ นี่ก็คือไม้ป่าไม้ยืนต้นอีก ชนิดหนึ่งนะคะ ที่ได้ปลูกในบ้านสวนโคกหนองนา ก็คือต้นสักทองนะคะ ก็จะปลูกเป็นแนวยาวไปเลยนะคะ ตามสระไปเลยนะคะ ต้นสักทอง เป็นไม้ที่โตไวมากเลยนะคะ ไม้สักทองก็จะปลูกล้อมรอบ บริเวณฝั่งขอบ คลองไส้ไก่นะคะ ก็จะปลูกสลับกันกับ ต้นกล้วยนะคะ ก็จะมีทุกช่องเลยนะคะ นี่คืออนาคตของไม้ยืนต้น ที่ได้ปลูกไว้นะคะ ก็จะเป็น ตอนนี้ก็จะเป็นต้นกล้วยที่ โดดเด่นกว่านะคะ แต่พอสักพักหนึ่ง ถ้าเป็นต้นสักทองจะสูงกว่านี้ก็ กล้วยก็จะ ไม่ออกลูกให้ได้กินแล้วนะคะ ช่วงนี้ต้นกล้วยก็ได้ออกลูกให้ได้กินอยู่นะคะ แต่พอนานไปสัก พักหนึ่งต้นสักทองโตขึ้น ลำต้นมีกิ่งใบแขนงแตกเยอะกว่านี้ก็จะทำให้ ต้นกล้วยไม่ได้กินลูกแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็กินไม้ผลเป็นกล้วยไปก่อนนะคะ แต่การที่ทำปลูกพืชทำการเกษตรลักษณะอย่างนี้ก็จะดีต่อการ ทำการเกษตรแบบผสมผสานนะคะ ช่วงนี้ก็กินกล้วย ไปก่อน ส่วนไม้ยืนต้นก็อนาคตข้างหน้าก็จะได้ สานต่อจากต้นกล้วยนะคะ มาดูต้นลำต้นนี้ไม้สักทองก็ ต้นใหญ่มากเลยนะคะ ลำต้นตรงสวยมากเลยนะคะ นี่คือปลูกต้นสักทองบริเวณรอบๆคลองไส้ไก่ยาวไปถึง รั้วฝั่งนู้นเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นแดงนะคะ ลำต้นก็เริ่มสูงเติบโต อย่าง เร็วไวเลยนะคะ นี่คือไม้แดงต้นแดงนะคะ ก็เป็นไม้ป่าไม้เศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งที่บ้านสวนโคกหนองนาได้ปลูกไว้นะคะ ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ ลำต้นก็โตเร็วมากเลยนะคะ ช่วงฤดูฝนนะคะ ใบก็จะเป็น อย่างนี้นะคะ ต้นแดง ชนิดพันธุ์ที่บ้านสวนโคกหนองนาได้ปลูกนะคะ นี่คือต้นพยุงนะคะ นี่ลำต้นก็จะสูง กิ่งก็ยังไม่โตมากนะคะ นี่คือต้นพยุงนะคะ เป็นไม้ป่า ที่ปลูกไว้ในโคกหนองนา อีกชนิดหนึ่งนะคะ คือต้นพยุงไหหลำนะคะ ลำต้นก็ยังไม่โตมาก ก็ปลูกไว้ล้อมรอบเลยนะคะ มาฝั่งนี้ก็เป็นไม้ยางนานะคะ ต้นยางนานะคะ นี่คือต้นยางนานะคะ ที่บ้านสวนโคกหนองนาได้ปลูกไว้นะคะ ต้นยางนาก็มีประโยชน์หลากหลายอย่างเลยนะคะ อนาคตข้างหน้าก็จะได้เก็บเห็ดนะคะ มีต้นยางนา มีเห็ดให้รับประทานให้กินกันนะคะ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป YouTube ในครั้งนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ